สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ผม wainy indyactor วันนี้ก็กลับมาบ้าน แต่ก่อนกลับมาบ้านผมก็ได้รับปากกับพี่ ต้องคาราเมลไว้นะครับ ว่าถ้าผมกลับมาบ้านเมื่อไหร่ผมจะเอาเพลงเพลงนี้เพลงต่อไปนะที่ผมจะเล่นอ่ะ มา cover ครับพี่ต้องก็โอเคยินดีครับ เพลงเนี้ยตั้งแต่ต้นจนจบบอกตรงๆว่ามันคือตัวของผมเลย มันคือชีวิตของผมเลย ที่ผ่านมาเนาะ ก็ <coughs> คำบางคำในเนื้อเพลงในเพลงเนี่ย มันเคยออกจากปากผมมาหลายคำเหมือนกันเนาะ ลองฟังดูนะกันหนังชีวิตครับ เออ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คืออยากจะโปรโมทหน่อย อยากจะฝากหน่อย <laughs> เร็วๆนี้เพลงใหม่ของผมก็ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วปล่อยเมื่อไหร่ก็พี่ต้องอย่าลืมไป cover นะครับ <laughs> หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ชอบก็ cover กันได้นะจ๊ะ <coughs> โอ้โห โอ้โห No no เปิดฉากอย่างสวยงาม เรื่องความรักของเราในวันนั้น เริ่มต้นชิงหอมหวานให้คำสาบานว่าจะรักนิรันดร์ เมื่อวันเวลาผ่านเลยไป หัวใจเธอเริ่มเปลี่ยนจากฉัน เธอไปรักเขา เราต้องเลิกกันแต่กี่ครั้งเป็นแบบนี้ ต้องหลั่งน้ำตา เมื่อเธอร่ำลาเดินจากไปช้าช้า ไปหาเขา ชาติเก่าย้อนมาวนเวียนในรักเราเดินกับหนังชีวิตเรื่องเศร้า ทำไมเราต้องโดนหลอกซ้ำๆโอ้โห โอ้โห เปิดฉากยิ้มร้าวราน เธอรักได้ไม่นานก็จบไป เจ็บตรงที่แผลเดิมที่ตรงหัวใจถูกกรีดซ้ำพังยับเยิน เมื่อวันเวลาผ่านเลยไป หัวใจเธอเริ่มเปลี่ยนจากฉัน เธอไปรักเขา เราต้องเลิกกันแต่กี่ครั้งเป็นแบบนี้ ต้องหลั่งน้ำตา เมื่อเธอร่ำลาเดินจากไปช้าช้าๆไปหาเขา ชาเก่าย้อนมา วนเวียนในรักเราเด็กกับหนังชีวิตเรื่องเศร้า ทำไมเราต้องโดนหลอกถ้าเธอคิดว่าจะไปไม่ต้องย้อนคืนกลับหลัง ถ้าจะมาแล้วก็พัง อย่าไล่ ต้องหลั่งน้ำตา เมื่อเธอร่ำลา เดินจากไปช้าๆไปหาเขา ชาเก่าย้อนมา วนเวียนในรักเรา ดังกับหนังชีวิตเรื่องเศร้า ทำไมเราต้องโดนหลอกซ้ำๆโอ้ โอ้ยมัว ก็โอเคนะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุบุจุบุ